สวัสดีนะเพื่อนๆ วันนี้ เราจะมา ทอด โดนัทชีสนี่เอง แต่ตอนนี้มันยังแข็งอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอามันไปแช่ ไม่ใช่แช่ดิ เอาไปให้มันเย็นก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน ตอนนี้เราก็ได้กระทะมาแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอามาตั้งเตากันเลยดีกว่า เรียบร้อย ใส่น้ำมัน เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ รอกระทะ เดือดก่อนนะเพื่อนๆ โอเคเพื่อนตอนนี้กระทะ เริ่มร้อนแล้ว เรามาเอาโดนัทกุ้งชีสลงกันเลยดีกว่า เพื่อนๆกระทะร้อนแล้วนะ เรามาลงเลย โอ้ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม โอ้ยกระเด็น เราหยุดไฟครับเพื่อนๆ ไฟแรงตอนนี้ ครัวที่บ้านก็จะแบบบ้านๆหน่อยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าไฟมันอ่อนไปนิดนึงไหม เร่งไฟนิดนึง อันนี้ก็ไม่เคยกินนะ ไม่รู้ว่า มันอร่อยหรือเปล่า งั้นเราต้องมาชิมกัน เพื่อนๆ ชีส กุ้งโดนัทชีสของเรามันไหม้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เรามาลองชิมกันดีกว่าว่า มันจะชีสยืด หรือเปล่า มันจะมีชีสแค่ไหน เพื่อนๆ เหมือนมันยังไม่สุกเลยอะ เดี๋ยวลองกินดูนะ เพื่อนเราก็เอามาแล้วนะ ดู เหมือนมันไม่สุกอะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ เออ เพื่อนๆ ข้างในมันยังเย็นอยู่เลยอะ ขอกลับไปทอดใหม่นะ ไม่สำเร็จจริงๆ เพื่อนๆ ได้ไปทำการทอดมาใหม่แล้วเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองกินนะว่ามันสุกหรือว่าไม่สุก เมื่อกี้มันไม่สุก แต่ครั้งเนี้ยมันน่าจะสุก เพราะว่าลงไปซ้ำมาแล้วนะ เนี่ย ไม่ชอบแล้ว เดี๋ยวเราลองใส่ ชีสด้วยเนาะ อืม น่าสมมากอะ น้องเพื่อน อืม เย็นมาก ทุลักทุเลนะเพื่อน อืม ใส่ชีสแล้วแบบ โอเคขึ้นนะ อืม แล้วสองที่นี้เราเก็บไว้ให้ คุณแม่กับ อีกคนหนึ่งลองนะว่า เขาจะอร่อยเหมือนเราไหม วันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ชมคลิป ของ การ์ตูนจนจบนะ อืมยังไงก็มือใหม่นะ ฝากช่องเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหรือมีคอมเมนต์อยากให้กินอะไรทำอะไร เพื่อนๆคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะ วันนี้ก็ ไปก่อนนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย